ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดที่ใส่น้ำไก่นะครับ หลายคนมองข้ามนะครับ ถ้ามันเริ่มสกปรกเป็นคราบดำแบบนี้นะครับ เราก็เอาออกมาล้างนะครับ เพราะว่าลูกไก่เราจะได้กินน้ำดื่มน้ำที่สะอาดนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการติดเชื้อโรคต่างๆนะครับ ที่มากับไอ้คราบพวกนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ล้างยังไงนะครับ มีหญ้าแบบนี้นะครับ ตรงขอบปากนะครับ ก็ล้างแบบนี้นะครับ ตรงขอบปากนะครับ ส่วนข้างในนะครับ ข้างในมือเราอาจจะเข้าไปไม่ถึงนะครับ ผมใช้วิธีนะครับ เอาทรายนะครับทรายแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไปก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำแล้วก็เขย่านะครับ
Run.
สะอาดใสเหมือนใหม่เลยนะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ นะครับ เอาน้ำไปให้ไก่ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ